คำเตือน ปืนแบล้งค์กันคือปืนเสียงเปล่าเพียงเท่านั้นไม่สามารถใส่หรือกระทำการยิงกระสุนจริงได้อย่างเด็ดขาด ปืนแบล้งค์กันเป็นเพียงปืนสะสมและปืนโมเดลเพียงเท่านั้น ผู้ใดกระทำหรือทำการดัดแปลงเปลี่ยนสภาพจะมีโทษและถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็สวัสดีคนดูด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะฮะในเพจปืนแบล้งค์กันอีกแล้วนะฮะอยู่กับผมแอดมินบูมนะฮะกับเราจะส่งวันที่ 23 กันยายน 2565 นะฮะวันนี้ก็จะมีทั้งหมด 2 ท่านแล้วก็ 2 ตัวนะครับ เด็ดๆเลยเดี๋ยวเข้ามาดูนะครับมีอะไรบ้างนะ วันนี้ก็จะมี นี่เลยนะครับ Eco Uzi พันท้ายพับนะครับ2 magazine นะฮะนะก็เป็นปืนของคุณมีซับนะครับ อันนี้ได้2 magazine แล้วก็ให้ลูกพิเศษไป 3 นัดนะครับ ลูกค้าขอเนาะก็ให้นะ ขอมาเราจัดให้นะ ถ้าขอไม่มากไม่มายนะ เราให้ได้ แต่ถ้าขอเยอะไปอะไรอย่างเงี้ยแบบหนักจริงๆเนี่ยเราให้ไม่ได้จริงๆเนาะ ต้องเห็นใจเราด้วยเพราะปืนที่เราขายเนี่ยราคาต่ำกว่าราคาตลาดอยู่แล้ว บางตัวนะบางรุ่นนะ แต่บางรุ่นเราก็เกินเนาะ แต่อย่างเงี้ยเราขายไม่ถึง 9,000 เลย ที่อื่นเขาขาย 9,500 เนาะ เราไม่ถึงนะ อยู่ประมาณ 7-8,000 เองเนาะ ลดลงมาต่ำกว่าประมาณ1,000 กว่าบาทแล้วถ้าของมากไปไม่ให้ไม่ได้จริงเนาะ อ่ะต่อมานะครับเป็นของพี่สุวรรณนะครับนะพี่สุวรรณเนี่ยมาสั่งไว้หน้าร้านเนาะก็มาสั่งไว้หน้าร้านเดี๋ยวไปดูภาพตอนที่แกมาวางเงินแล้วกันเนาะไปเดี๋ยวไปดูกันนะครับ อ่ะนั่นก็เป็นภาพของพี่สุวรรณนะครับนะที่มาวางเงินเนาะแกก็มาสั่งตัวนี้แหละนะเป็น Retay Sig Sauer นะครับ P228 นะครับนะคนละตัวกับตัวร้านนะให้ดูก่อนเดี๋ยวไม่สบายใจนะ อันนี้คือตัวร้านนะครับที่เคยบอกพี่ก็ไปว่า357เนี่ย357เนี่ยขนาด357เลยนะเป็นของร้านนะครับตอนนี้คือตัวของร้านนะครับที่ลูกพี่เขามาดูไปเนาะก็คือตัวร้านเราจะไม่ให้ไปนะครับนะเราไม่ให้ไปแล้วก็นี่เป็นสั่งตัวใหม่มาเลยนะโอเคนะ นี่ก็คือสั่งตัวใหม่ตัวร้านก็เป็นตัวนี้นะครับพี่เขามาดูแล้วถูกใจนะครับตอนแรกจะดู Sig Sauer P220 แล้วก็สั่งกระสุนเพิ่มอีกหนึ่งกล่องเนาะ อันนี้คือผมแถมให้เพราะพี่เขาขอเหมือนกัน <laughs> พี่เขาขอไว้บอกว่าจะไปเปรียบเทียบดูนะขอสีทองสัก3นัดเนาะก็เลยจัดให้นะครับไปเปรียบเทียบดูว่าที่แกซื้อกระสุนอันเนี้ยมันยิงดีกับ ปลอกทองหรือปลอกเงินแต่มันยิงได้ทั้ง2ปลอกนะตัวนี้เพราะผมทดสอบแล้วกับตัวนี้ตัวที่ร้านนะไปยิงกันที่สนามทำไมถึงไม่ให้เพราะว่าปืนตัวเนี้ยเราไปยิงที่สนามแล้วเราผ่านการยิงมาเยอะแล้วเนาะก็เท่าให้ไปก็เหมือนกับหลอกขายลูกค้านะเราไม่หลอกนะคือมันก็เหมือนกับปืนมือสองอ่ะถ้าเราไปอ่ะมันก็เขม่าอะไรการใช้งานมันใช้ไปแล้วเนาะแต่ตัวนี้ยังไม่เคยใช้งานนะครับนะเพิ่งมาจากคลังเลยเนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูเรื่องระบบกันนะครับกับ Sig Sauer P228 นะครับหรือว่า ทรง Baron นะครับนะ DK Retay Baron นะครับถ้าจะเรียก Baron HK ก็ได้นะเมื่อก่อนเขายิงเป็น HK นะแต่เดี๋ยวนี้ก็ยิงเป็น Sig Sauer P228 นะทรงมันใกล้เคียงกันเนาะ ตัวนี้นะครับจุดเด่นพิเศษคือจะมีตัวรถนกเนาะนี่ นะเราก็จะมีคันแขวนสไลด์นะครับนะแล้วก็จะมีนกสับอยู่ด้านนอกเนาะตัวนี้นะอ่ะเดี๋ยวให้ดูจุกลำกล้องก่อนนะครับนะ ตัวนี้น้ำหนักค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเนื่องจากว่าแบรนด์ Retay เนี่ยนะ เขา เป็น body โลหะเลยทั้งสไลด์และทั้งตัวโครงปืนนะครับเว้นแต่เป็นด้ามปืนอย่างเดียวที่เสริมมาเป็นพลาสติกนะ นอกนั้นจะเป็นโลหะหมดเลยนะ แข็งปังนะไม่เหมือนกับ Sig Sauer P220 นะที่โครงเป็นโพลิเมอร์และสไลด์เป็นโลหะนะครับตัวนี้จะเป็นโลหะทั้ง frame ทั้งตัวสไลด์เลยแต่ว่าตรงด้ามปืนเนี่ยจะเป็นพลาสติกแค่นั้นเองเนาะอ่ะมาดูเรื่องระบบเลยลูกหมดสไลด์ค้างนะครับปลด magazine นะครับสไลด์เปิดเนาะ สไลด์เปิดก็ปลด magazine แบบลื่นๆเลยนะ เนี่ยระวังสับสนนะครับระหว่างตัว ปลดสไลด์ลงนะครับกับตัวรถนกนะมันอยู่ใกล้เคียงกันนะครับนะตัวใหญ่เนี่ยจะเป็นตัวปรับสไลด์ลงนะครับเดี๋ยวมาลองดูการคัดปอกเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวมาดูการปลดแม็กแบบสไลด์ปิดนะโอเคเนาะก็ลื่นๆนะ ลูกหมดก็สไลด์ค้างนะครับนะ นะปรับลงนะครับ จังหวะที่เราจะพลาดเนี่ยคือเราจะพลาดบ่อยตรงที่ว่าเราไปกดตัว ลดนกแทนตัวคันขวางนะครับนะถ้าตัวคันขวางเนี่ยเราไปกดลงเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตนะครับใส่แม็กก่อนนะ มันก็ต้องใส่แม็กนะถ้าเราไปขึ้นแบบนี้แล้วมันติดเนี่ยมีวิธีแก้ก็คือใส่แม็กเข้าไปให้มันดันตัวคันขวางขึ้นนะครับ นะ เรากดผิดนะครับไปกดลดนกเนี่ยมันจะไม่ลงนะครับนะแล้วก็อันตรายนะครับว่าเวลานกไปตีกับตัว สไลด์เนี่ยมันจะทำให้ห้องเข็มเนี่ยสึกนะครับแล้วก็ตัวนกเองก็สามารถหักได้เลยนะถ้าเราไปฝืนกดเนาะเพราะฉะนั้นให้สังเกตดีๆนะครับตัวกดสไลด์กับตัวลดนกเนี่ย มันอยู่ใกล้กันให้ระวังนิดนึงนะลดนกลดยังไงนะครับเนี่ยสมมตินกผมขึ้นไว้แล้วนะผมจะลดนกเห็นไหม คือนกจะลดโดยที่รัง ลูกกระสุนอยู่ในรังเพลิงแล้วแต่เราจะลั่นได้ยังไงนะครับ double single นะครับยากนิดนึงนะครับเพราะส่วนมากเนี่ยปืน ที่เป็นตัวลดนกเนี่ยบางตัวเนี่ย เขาจะต้องให้เคลียร์ปืนเลยนะเพื่อที่จะขึ้นลำใหม่นั่นเองนะเพราะว่าเราลดนกหมายความว่าปืนเนี่ยไม่พร้อมใช้การใช้งานแล้วเราไม่ใช้งานปืนตัวนี้แล้วเพราะว่าถ้าใช้งานก็คือยิงต่อเนื่องจนลูกหมดหรือว่าขึ้นลำแล้วก็ยิงไปเลยนะหรือว่าพร้อมที่จะยิงเนี่ยก็เข้า safe ไว้นะครับแต่ถ้าเป็นลดนกเนี่ย จะมีแต่คำเดียวสังเกตไหมเวลาเราฟังข่าวนะครับเวลาตำรวจเนี่ยเขาจับ พอขยายได้หรืออะไรเงี้ยเขาจะให้ลดนกเคลียร์ปืนนะได้ยินคำนี้บ่อยนะครับลดนกเคลียร์ปืนลดนกเคลียร์ปืนนะเสร็จแล้วจบแล้วจับแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะไม่มีหรอกว่าลดนกแล้วยิงต่อ <laughs> ไม่มีนะยากนะครับนะเพราะเราไม่ใช่พวกทหารที่เราอยู่ตามชายแดนนะครับที่จะเข้า safe ไว้อันนั้นเขาก็ไม่ได้ลดนกเขาเรียก safe นะครับกด safe แล้วถึงยิงต่อได้นะ ตัวนี้จะไม่มีระบบ safe นะครับก็พูดถึงเรื่อง safe แล้วก็คือจะบอกเลยว่าตัวนี้ไม่มีระบบ safe นะครับจะมีแต่ปุ่มลดนกนั่นเองนะเมื่อเราลดนกเนี่ย ปัจจัยแรกเลยคือเราต้องเคลียร์ปืนอยู่แล้วเนาะ นะลดนกเคลียร์ปืนนะครับจบนะฮะนกก็จะขึ้นเหมือนเดิมนะครับแล้วก็พร้อมที่จะลั่นออกไปนะ ลั่นก็คือเคลียร์เรียบร้อยนะครับนะหรือจะลดเพื่อไม่ให้เข็มหรือว่าตัวนกสับเนี่ยสึกหรอก็ได้นะครับเพราะมันก็ขึ้นใหม่นิดนึงแล้วก็ ลดให้เลยเนาะแต่เวลาจะขึ้นลำใหม่หรือว่าจะยิงใหม่เนี่ยยังไงก็ต้อง double single หรือ ขึ้นลำใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับหรือว่าถอดแม็กหรือในสนามนะครับไม่ว่าจะเป็นการ tactical นะครับเขาก็จะถอดแม็กสังเกตไหมเขาจะถอดแม็กออกจากตัวปืนเลยนะ แล้วจับวีเขาจะใส่แม็กเข้าไปใหม่แล้วก็โหลดนะครับนะเขาทำการโหลดนะครับแล้วเขาก็ทำการเล็งยิงนะครับเมื่อยิงจบนะครับเขาถึงจะลดนกเคลียร์ปืนนะ เนาะเท่าที่ผมเคยเจอจะเป็นอย่างนี้นะไม่เคยแบบลดนกแล้วยิงต่อนะครับนอกจากจะเป็นระบบ safe จริงๆนะครับถ้า safe อย่างนั้นพอเข้าใจนะครับเพราะว่าใส่เข้าไป safe แล้วก็ปรับ safe ขึ้นแล้วยิงต่อได้เลยเนาะนี้พอเข้าใจนะแต่ตัวเนี้ยจะไม่มีระบบ double action เห็นไหม double ไม่มี เมื่อลดนกไปแล้วก็ไม่มีเหมือนกันนะครับสมมุติผมขึ้น double single ไว้ ลดนกนะครับนะลดนกให้ดู ไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยมันเป็นระบบ safety อยู่แล้วถ้าสมมุติว่าลดนกไปแล้วเราลั่นไกได้เลยอย่างเงี้ยมันก็เท่ากับเราไม่ได้ save ตัวเองนะเพราะว่าถ้ามือเข้าโก่งไกก็ลั่นได้อีกแล้วมันจะลกไปเพื่ออะไรมันก็ค้างไว้อย่างนี้ไม่ดีกว่าหรอ ถูกไหมเพราะว่าในเมื่อมันลั่นได้ต่อไปมันก็ลั่นได้ต่อให้ลดนกก็ลั่นได้อยู่ดีเนาะอันนี้เข้าใจความหมายง่ายๆเนาะสำหรับ P6 P228 นะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองดูการคัดปลอกกันนะ มันมีประเด็นนะ <laughs> มีประเด็นนิดนึงบางตัวอาจจะใช่นะครับบางตัวอาจจะใช่แต่บางตัวอาจจะไม่ใช่อย่างที่ความคิดของแต่ละคนนะเพราะว่าปืนไม่มีผิดไม่มีถูกนะ เพราะว่าปืนแต่ละรุ่นมันไม่เหมือนกันผมต้องเข้าใจด้วยตรงนี้เนาะเพราะว่าปืนแต่ละรุ่นเนี่ยผมเองก็ยังเข้าใจไม่ถึงถ่องแท้นะแต่ว่าอย่างที่เคยได้ยินก็คือลดนกแล้วต้องเคลียร์ปืนอยู่แล้วนะถ้าไปฝึกอบรมมาหรือจะยังไงก็ต้องเคลียร์นะเดี๋ยวรอบนี้มาดูเรื่องการคัดปลอกเนาะ ผมจะลองคัดปลอกกับปลอกเงินและปลอกทองอย่างละ3นะครับนะ1นะครับ2นะครับ3นะครับ4นะครับ5นะครับ6คัดได้ลื่นๆดีๆนะฮะตัวนี้ผมบอกเลยว่าไม่ว่าจะปลอกไหนหรือว่าอะไรเนี่ยยิงลื่นและดีเห็นไหมการคัดปลอกออกมาค่อนข้างที่จะดีแล้วก็ smooth มากนะครับเพราะว่าผมเอาไปยิงเองนะได้ทดสอบได้ใช้งานจริงเองเนี่ย มันจะรู้เลยว่าปืนตัวไหนดีโอเคหรือยังไงเนาะก็จะบอกตามลูกค้าอันนี้ผมแนะนำลูกค้าไปเลยนะลูกค้าเลยเอาตัวนี้เลยนะอันนี้จะปลดแม็กแบบสไลด์เปิดเห็นไหม magazine ก็ลื่นนะครับนะลื่นเลยนะแบบไม่มีติดขัดเลยนะฮะผมบอกเลยว่าแม็กก็แข็งด้วยแล้วก็ดีด้วยนะเห็นไหมแล้วก็เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะมันจะมีปุ่มลดนกนะครับถ้าลดนกไปปุ๊บมันก็ยังไงก็ลั่นไม่ได้แหละนะเห็นไหมแต่ถ้าเรา double single แล้วเราไม่ได้ลดนกเนี่ยลั่นได้เลยเห็นไหมอย่างนี้คือกดลั่นได้เลยเห็นไหมปึ๊กเห็นไหมนกก็จะทำงานตามปกติเลยแต่ double single ได้อย่างเดียว action ไม่ได้นะครับ เนาะก็ตามนี้เนาะ magazine ก็เรียบร้อยนะฮะอันนี้ก็จะเป็น Baron P228 ของพี่สุวรรณนะอธิบายละเอียดยิบเลยเนาะแล้วก็กลไกแต่พี่เขาก็ยังไม่เข้าใจอยู่นะเขาบอกลูกเล่นมันยากหน่อยนึงเดี๋ยวเขาก็ไปศึกษาเองนะอ่ะต่อมานะครับตัวนี้ก็ยากเช่นกันนะถ้าคนไม่เข้าใจก็เล่นยากเหมือนกันเป็น Eco Uzi พันท้ายพับจะได้ถึง2 magazine เลยนะครับตัวนี้ถ้าใส่แม็กสั้นเนี่ยจะไม่ค่อยสวยแต่ถ้าใส่แม็กยาวไปเมื่อไหร่นะ ความสวยเด่นขึ้นมาเลยนะแล้วใส่ปลอกเก็บเสียงนะ อย่างนี้เลยใส่ scope หน่อยนะตัวปืนเนี่ยเขาจะมีรางปืนมาให้นะครับนะจะมีทั้งรางใหญ่แล้วก็รางเล็กนะครับแต่รางใหญ่เนี่ยส่วนมากไม่ค่อยเห็นหรอกเนาะไม่ค่อยเห็นตัวขาจับรางใหญ่เท่าไหร่แต่เขาก็ทำเผื่อมาให้ทั้งรางใหญ่รางเล็กเนาะแล้วก็ด้านล่างเนี่ยมีเอาไว้ใส่ dot หรือไฟฉายได้นะครับนะเนาะพวกไฟฉายพวกเลเซอร์นะใส่ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้พันท้ายพับยังไงนะครับสังเกตไหมถ้าเราไม่ได้กดพับปืนลงเนี่ยยังไงพันท้ายเนี่ยจะยึดกับปืนเนี่ยแข็งมากและแข็งแรงมากนะคงทนถาวรมาก แต่ถ้าเราจับปืนเมื่อไหร่แล้วเราดันพันท้ายลงดันปืนขึ้นเมื่อไหร่เห็นไหม ระบบการพับพันท้ายเขาจะค่อนข้างที่จะดีแล้วก็ทำงานทันทีนะคือแต่ถ้าแบบสมมุติเรากางมาพี่มันจะงอไหม เนี่ย ดูผมสะบัดให้ดูเลยเห็นไหมเขาแข็งแรงมากนะพันท้ายเขาค่อนข้างจะแข็งแรงยกเว้นเราเนี่ยไปกดโดนล็อกเขาพอดีนะมันถึงจะปลดลงง่ายมากนะ ตัวนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปทำไมมันถึงยากนะครับบางคนนะยังไม่เข้าใจเรื่องระบบนะ safe เนี่ย ขึ้นลำยังไงก็ลั่นไม่ได้เนาะเนี่ยทำไมถึงยากเพราะอะไรบางคนเข้า safe ไว้แล้วไปขึ้นลำ สังเกตไหม ว่าไกมันแข็งอ่ะมันลั่นไม่ได้เพราะว่าเราเข้า safe อยู่แต่สมมติว่าผมปรับไป safe ไปแล้วเนี่ยผมก็ขึ้นไปแล้วทำไมมึงลั่นไม่ได้คุณสังเกตไหมว่าตัว คันรั้งเนี่ยมันยังเข้าไม่สุดนะครับ สังเกตไหมคันรั้งทำไมมันอยู่ตรงกลางเพราะว่า magazine เราไม่มีกระสุน คันรั้งมันเลยโบนะครับ เราจะทำไง ถอด magazine นะครับ นะถอดออกมานะแล้วเราขึ้นคันรั้งใหม่สังเกตไหมมันจะค้างอยู่เราขึ้นคันรั้งใหม่เลย ถ้าคืนอย่างเงี้ยเราลองดูลั่นไกดูอีกครั้งหนึ่งนะ เห็นไหมทำงานทันทีนะครับหรือไม่จะเป็น full auto ก็ได้กลับมาที่ดิ่งลงไปจะเป็น full auto ให้สังเกตไกนะครับจะเข้าได้สุดโก่งไกเลย เห็นไหมนี่คือ full auto นะครับมันจะดังแท็กแล้วก็ทำงานได้ทันทีนะครับห้องเข็มถึงจะทำงานนะแต่ถ้าปรับไป safe เนี่ยต่อให้เราขึ้นลำเนี่ยมันก็กดไม่ได้อย่าไปฝืนเด็ดขาดเห็นไกแข็งๆนี้อย่าไปฝืนนะครับถ้าเราเข้าอยู่โหมดนี้อยู่ผมเน้นย้ำเลยนะถ้าเป็นตัว S นะ safe อย่าไปฝืนนะครับถ้ากดเนี่ย ไกหักปึ๊บสมมุติว่าถ้าเข้า safe แล้วกดปั๊กแล้วมันโยกได้อย่างเงี้ย พังแล้วนะผมบอกเลยปืนคุณพังแล้วเตรียมซื้อใหม่ได้เลยอะไหล่ไม่มีนะครับนะอะไหล่ไม่มีเขางดการนำเข้านะครับเพราะว่าลดการนำไปก่อเหตุนะฮะนะข่าวออกเยอะนะทุกวันผมก็เน้นย้ำทุกทีนะ อ่ะถ้าหมับมา F เนี่ยยิงได้เลยเห็นไหมสังเกตดูปึ๊บแต่ถ้ายิงได้เนี่ยนิ้วมันจะลอดได้นะสังเกตปะนิ้วมันนิ้วก้อยเนี่ยจะลอดได้อยู่เห็นไหม เห็นไหมนิ้วก้อยเราจะลอดได้อยู่ถ้าเป็นโหมดยิงเทียนัดแต่ถ้าเป็นโหมด auto เมื่อไหร่นะเห็นไหมมันจะเข้าสุดแล้วมันจะลอดไม่ได้เลยนะครับนี่คือให้เราสังเกตโหมดดีๆนะผมแนะนำเต็มที่แล้วอ่ะเดี๋ยวเราดูเรื่องการคัดปลอกกันเลยนะ ตัวนี้เน้นย้ำอีกอย่างหนึ่งเวลาลูกหมดเนี่ยยังไงก็ต้องถอดแม็กนะครับเป็นระบบ safety ของปืนเขาเลยนะถ้าคุณไม่ถอดแม็กยังไงคุณก็ดึงคันรั้งไม่ลงนะผมบอกก่อนนะครับ นะนี่แหละอีกเหตุผลนึงว่าปืนแต่ละตัวมันไม่เหมือนกันบางตัวเนี่ยดึงสไลด์ได้เลยเหมือน925เนี่ยปรับคันรั้งลงได้เลยแต่ทำไม Eco ASIC Uzi เหมือนกันแต่ทำไมถึงเวลาลูกหมดถึงปรับคันรั้งลงไม่ได้ในเมื่อมีแม็กอยู่มันไม่ได้นะครับนะมันไม่มีคันขวางสไลด์ที่จะปรับลงให้นะ ให้มีคันรั้งก็จริงแต่มันปรับลงไม่ได้เพราะฉะนั้นปืนทุกตัวไม่เหมือนกันคุณอย่าคิดว่ามันเหมือนกันนะครับ นะมีข้อหานะบางคนก็บอกว่าปืนต้องเหมือนกันทุกตัว docking อะไรเงี้ยโอ้ไม่ใช่นะคุณต้องเข้าใจความหมายใหม่นะครับอ่ะมารอดูการคัดปลอกกันนะฮะนะวันนี้ปลอกเงินนะครับปลอกแม็กสั้น1 3นะครับปกติเห็นไหมลูกหมดสไลด์ค้างแต่ถ้าสไลด์ค้างอย่างเงี้ยเราเปลี่ยนแม็กแล้วเอาแม็กที่มีกระสุนมาใส่ได้เลยนะครับนะใส่ได้เลยแต่เมื่อ เนี่ยเห็นไหมมันก็จะคืนทันทีนะ1นะครับ2นะครับ3นะครับอันนี้ปอกท้องนะแต่ถ้าเราอย่างเงี้ยคุณดึงยังไงก็ไม่ลงนะ คุณดันยังไงก็ไม่ลงเนี่ยผมพยายามโยกให้ลงนะก็ไม่ลงนะครับคุณอย่าไปฝืนเขาบังคับให้คุณถอดแม็กคุณก็ต้องถอดนะครับเมื่อปืนมันเคลียร์มันจบแล้วต้องถอดนะครับแล้วดึงใหม่ เรียบร้อยนะฮะแล้วคุณถึงจะใส่แม็กเข้าไปใหม่นี่คือระบบของ AC Uzi พันท้ายพับนะครับนะก็อย่างที่บอกไปนะครับขึ้นลำไปแล้วไปปรับ safe เนี่ยปุ๊บลั่นยังไงก็ลั่นไม่ได้นะแต่ถ้าผมปรับไป F เนี่ยเมื่อกี้ผมขึ้นลำไปแล้ว เห็นไหมดังทันทีนะครับมา auto มั่งนะครับเห็นไหมลูกมันหมดนะต้องถอดแม็กก่อนนะครับ มันก็จะติดเลยเห็นไหมถ้าเราไม่มีกระสุนนะ มา auto มั่งนะครับนะ เห็นไหมแตกนะแล้วก็มาสุดเนาะโอเคอันนี้แถมกระสุนไม่ให้3นัดนะครับคืออธิบายละเอียดแล้วนะหวังว่าคงเข้าใจ เนาะปืนแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะครับผมเถียงใจขาดเลยนะ ทรงใกล้เคียงกันนะแต่ว่ามันไม่เหมือนกันระบบไม่เหมือนกันนะอย่าง Uzi 925 ก็ไม่เหมือนกับ AC นะโอเคเนาะถ้าใครเคยเล่นนะแต่ระบบมีเหมือนกันนะ ยิงทีละนัด safe แล้วก็ full auto เหมือนกันแต่ว่าทำไมลูกหมดอันนี้ต้องถอดแม็กนะก็ไปศึกษาเอาเนาะเพราะว่าปืนแต่ละตัวก็ทำออกแบบมาเนี่ยมันต่างกันอยู่แล้วแล้วแต่เขาเนาะก็วันนี้นะครับก็ให้ความรู้เยอะแยะเลยเนาะก็พยายามรีวิวให้เต็มที่นะครับถ้ายังไม่เข้าใจอะไรยังไงก็วนกลับไปดูซ้ำได้นะ <laughs> หรือถ้าจะผิดพลาดประการใดหรือเห็นแล้วตะกิดตะกิดยังไงผมก็ต้องพยายามอธิบายให้เต็มที่แล้วแต่บางทีผมอาจจะใช้คำพูดไม่ถูกต้องเนาะก็ต้องกราบขอโทษและขออภัยด้วยนะครับนะพยายามเรียบเรียงให้ดีที่สุดแล้ว <laughs> สำหรับตัวผมนะพยายามได้แค่นี้นะก็โอเคนะครับก็รีวิวให้เรียบร้อยนะครับผิดพลาดประการใดหรือว่าขาดตกบกพร่องไงกราบขออภัยแล้วขอโทษอีกครั้งหนึ่งนะขออภัยในที่นี้ด้วยแล้วก็พยายามรีวิวให้เต็มที่ใครอยากเป็นลูกค้าแบบนี้นะครับ ID ไลน์ผมขึ้นไว้ให้นะครับโอนและจัดส่งเท่านั้นนะครับไม่มีปลายทางไม่มีมัดจำอะไรนะครับมาวางหน้าร้านได้เลยนะแล้วถ้าของไม่มีเนี่ยรอ2วันนะเราส่งตามไปให้ ก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe คลิป YouTube เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดไลค์กันเยอะๆนะแชร์กันไปได้ก็ดีนะสำหรับวันนี้เดี๋ยวรีบแพ็คส่งให้ลูกค้าทั้งสองท่านก่อนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ โอเคครับรอบจัดส่งวันที่ 23 กันยายน 2565 นะครับไปเรียบร้อยทั้งสองท่านนะก็ของคุณสุวรรณนะครับนะก็ Retay BARON นะครับ Sig Sauer นะครับ P228 แล้วก็ของคุณมีซับนะครับเป็น Eco นะครับนะ Eco AC นะครับคนมืออูซี่พันท้ายพับนะฮะก็เรียบร้อยนะครับแพ็คเรียบร้อยเลยทั้งสองท่านนะเดี๋ยวนำไปส่งให้นะครับนะก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe คลิป YouTube เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวไปส่งให้ลูกค้าทั้งสองท่านก่อนนะครับขอบคุณจากใจครับสวัสดีครับบ๊ายบาย